ให้ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนใต้กันด้วย วันนี้คือเราจะพามาดูปลากัด ไม่ใช่ปลากัดป่าหรอก แต่มันเป็นลูกเชื้อระหว่างปลากัดหม้อมาผสมกับปลากัดป่านะ ซึ่ง <laughs> เราไปได้มาจากรุ่นน้อง แถวบ้าน มา3ตัว เขาแบ่งมา แล้วก็นี่ปลากัดป่าตัวเมียว่าจะมาเพาะ ในอนาคตมีแผนว่า จะเพาะทำเป็นสายกัดนะ เราดูเรื่อยๆ ช่วงนี้น่าเบื่อก็เลยแบบหาอะไรมาเลี้ยงเล่นๆหน่อย พวกนี้ก็เป็นลูกเชื้อประมาณ 25 ได้มั้ง 25% เดี๋ยวหาที่เคลียร์ก่อน สวยใช้ได้เลยแหละสำหรับผม มาแล้ว มาไหม เอาตกใจ ตรงไหนน่าจะต้องปิดแบบนี้เลยมั้งให้มันมา เทียบให้มันมาขู่ปากกา เดี๋ยวแป๊บเดียว ตัวนี้ยังเป็น ลูกปลาอยู่นะ น้องเขาแถมให้มา อันนี้ตัว อีกตัว มืดหน่อย โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวค่อยย้ายที่เลี้ยงไปตั้งด้านนอกก่อน ตอนนี้ยังไม่พร้อม เอามาไว้ในห้องอยู่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย